นี่ดูนะนี่คือประตูสแตนเลส กล่องก็ดีจริงธรรมดาตัวนี้จะเป็นตัว U ใช่ไหม อันนี้มันเป็นเหล็กกล่องเลย แล้วก็ด้านหน้านี้ไม่มีน็อตเลยไม่มีรูน็อตร้อยเลยเป็นเรียบหมดเลยเนี่ยเรียบหมดเลยไม่มีน็อตเลย คือจะเรียบทั้งแผงเลยเนี่ยไม่มีน็อตเลย แล้วก็ตัวล็อกก็ ลื่นลื่นมากเนี่ยนี่ดันดันเบาๆเลยเนี่ยดันเบาๆนี่ที่ข้างล่างมันรางมันเลอะอยู่เลอะปูนยังไม่ได้ล้าง เนี่ยจะไม่มีน็อตเลยเนี่ย เป็นสแตนเลสทั้งหมด นะในเวลาดึงก็ง่ายมากเนี่ยดึงเบาๆเลยนั่นเนี่ย ปึ๊บเนี่ยมันก็วิ่งเข้ามาเลยนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้หูจับอะไรก็ดีมีตัวล็อกเรียบร้อย หูจับก็ใช้ได้ เนี่ยพอดันมาเนี่ยมันก๊อกเองเลย เนี่ย ง่ายๆเลยเนี่ยดันเข้าไปเนี่ยมือบีบนะ ก๊อกเข้าได้เลย คุณภาพโอเคนี่ที่มันดังนี่มากเพราะว่ารางมันเลอะปูนอยู่ยังไม่ได้ล้าง และอย่างหนึ่งไอ้ตัวนี้มันจะฟิตๆเลย มันจะฟิตๆอาจจะดังช่วงระยะแรกนิดๆนะดังนิดๆไม่ถึงกับฝืดนะลื่นลื่นกว่าเหล็กเยอะ ดีตรงที่ว่าตรงนี้มันเป็น เหล็กตันนะก้านนี้ก็เป็นเหล็กเป็นสแตนเลส ตัวก้านนี้ก็เป็นสแตนเลสเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกัน แล้วเจาะรูแต่ตัวนี้มันจะหนานะของปกติมันจะ3 เซนอันนี้ประมาณ4 เซน ก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด เปิดง่ายแล้วก็ดันไปก็เนี่ย ดันไปก็ไปนู่นเลย ทีนี้มันติดรางมันฝืดอยู่ ข้างนี้ผมจะดันนะผมดันไปนะดันไปทีเดียว ก็สุดเลย สวยใช้ได้ตารางเมตรถึง 3,400 ติดตั้งก็ไม่ยากนี่ใช้พุกติดเลย ใช้พุกติดเลย